อันดับที่หนึ่งตกเป็นของ dtacPlatinum ใช่ไหมคะ Blue
Platinum Blue X Graph น้องกราฟ
กราฟ กราฟพอเจอฉันชอบกราฟมาก
น้องกราฟเธอเธอ ฉันยอมรับนะตอนแรกฉันก็แบบ
เธองานหน้าช่วยจ้างฉันด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้
เออ
ได้ได้เออ
อืม
ถ้าเกิดว่าเจอน้องกราฟอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยจ้าง
เออฉันเป็นแฟนคลับกราฟอ่ะ
เธอเธอตอนแรกนะฉันรักน้องกราฟ
เออ
ตอนเนี้ยฉันหลงรักมากกว่าเดิมพอได้เจอตัวจริง
เขาน่ารักนะนางน่ารัก
น่ารักมากฉันขอแบบอยู่ในบ้านอะอยู่ในบ้านเขาอีกหนึ่งคนเลยอะ
นี่ไงเธอมาอยู่กันนี่เลยการตลาดข้างล่างไอ้ฝ่ายการเงินน่ะน้ำอ่ะ
โอ้ย ฉันหลงรักเขา
เขาอยู่ด้อมนี้มานานแล้วอยู่บ้านเนี่ยเขาส่งข่าวกลับมาฉันทุกวัน
เธอเธอน้องกราฟแบบน่ารักแบบน่ารักแล้วเป็นกันเองมากเจอทุกคนมีมารยาทดีมากคือแบบเจอทุกคนไหว้ทุกคน
เธอรู้ไหม ฉันน่ะ เจอนางตั้งแต่เล่นซีรีส์ใหม่ๆแล้วนางฝึกงานที่ช่องเก้า
อ๋อน้องเคยฝึกงานเหรอ
นางฝึกงานที่ช่องเก้าฝ่ายกีฬา
เหรอ
แล้วเธอคิดดูว่าฉันไปทำไมรู้ไหมฉันไปตึกกีฬาทุกวันเลยอ่ะ
ทำไง <laughs> อยู่ดีก็อยากจะทราบข่าวเรื่องกีฬา
คน คนฉันอยู่ ฉันอยู่ฝ่ายบันเทิงเธอแล้วตึกบันเทิงกับตึกกีฬามันอยู่คนละตึก
เออ แล้วเธอก็เดินไปตึกกีฬา
มันก็ค่อนข้างไกลเหมือนกันนะเอออ่ะมันอยู่คนละตึกแล้วมันต้องเชื่อแล้วมันต้องเดินขึ้นไปเธอร้อยวันพันปีฉันไม่เคยเดินไปตึกกีฬาเลย
แล้วอยู่ดีเธอก็เดินไปหา
ฉันก็เดินขึ้นไปแล้วคือไปไปถึงตึกกีฬานะมันต้องขึ้นลิฟต์ขึ้นไปชั้นจัดกีฬาน้องเขาไลฟ์สดแบบเป็นแบบทีมงานไลฟ์สดฟุตบอลอยู่อ่ะเธอตุ๊ดคนนี้
แล้วยังไง
เดินขึ้นไปดู แบบห้องกระจกเนี้ยโอ้เขาไลฟ์สดฟุตบอลกันดีจังเลยอ่ะคนก็พอกินถามกันเขาบุโกะเขามาทำไมอ่ะบุโกะเขามาทำไมอ่ะอ๋อหนูมาดูพี่รายงานสดฟุตบอลค่ะจริงไม่ให้มาดูกราฟ แล้วก็เข้าไปกรีดกรีดกรีดถ่ายรูปกับกราฟตลอดเวลา
น่ารักน้องกราฟแบบเธอฉันหลงรักเลยเออ
เอ อสินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมดีๆนะฮะจาก dtac ก็ปล่อย teaser คลิปวิดีโอนะมาให้แฟนคลับกราฟนะฮะกับ dtacPlatinum Blue Member นะฮะออกมาวันแรกหลายคนบอกว่าอ๋อเปิดมาก็ใจเต้นรัวเลยอ่ะ
อ่า
น่ารักอ่ะ
น่ารักมากๆค่ะน้องกราฟลดมาก
อืม
ค่ะ
อืมนะคะอ่ะ